เรือนหอจอยศิริลักษณ์ไม่เสียดายไร้งาน เก้า ปี จอยศิริลักษณ์ผ่องโชค อดีตนักแสดงสาวเจ้าบทบาท สาวน้อยคาเฟ่ในตำนาน ที่วันนี้เธอมาเผยถึงสาเหตุที่ห่างหาย จากวงการไปนานถึง เก้า ปี ในรายการ ตอนที่กำลังดัง อยู่ดีๆก็เฟดออกจากวงการเลย เกิดอะไรขึ้น โดยจอยกล่าวว่าก็มีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้น เราทำงานก็ใช้ความจริงใจนำหน้า อะไรเรามีความสุขเราทำเต็มที่ แต่พอช่วงเวลานั้นเรารู้สึกว่าไม่ใช่แล้ว เราไม่มีความสุขกับตรงนี้ ประกอบกับว่าเรามาสนใจอย่างอื่นรอบตัวเรา เวลาที่ผ่านมาตั้งแต่เล็ก เราเข้าวงการมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ เราอยู่ตรงนี้มานานมาก จนถึงวันหนึ่งเรารู้สึกว่ามีอะไรอีกไหมที่เราอยากทำ เลยคิดว่าเราน่าจะมีเวลาอะไรให้สังคมบ้าง ในเชิงของนักแสดงก็ได้ ทำอะไรเพื่อสังคมอยู่แล้ว แต่มันก็เป็นแค่ด้านหนึ่ง แต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะทำเต็มที่เต็มตัว มุมหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราได้ตอบแทนคนที่เขาชื่นชอบเราด้วย มันน่าจะเป็นช่วงที่เราอยากทำอะไรก็ทำ ที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่เด็กจนโต จนมีชื่อเสียงอะไรที่เราพลาดไป หมายถึงยังมีอะไรที่ขาดอีก ที่ยังไม่ได้ทำ มีอะไรที่อยากเรียนอีก อยากรู้อีก เราก็เลยสนใจเรื่องนั้นแล้วไปทำ จัดเวลาตัวเองใหม่ ปัจจุบันมีผู้ชายคนนึงมาดูแลหัวใจเกือบสิบปีแล้ว แล้วตอนนั้นที่คบกันยังทำงานอยู่ในวงการบันเทิงอยู่หรือเปล่า จอยกล่าวว่าตอนนั้นเรื่องตลาดอารมณ์ น่าจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่ฝากผลงานเอาไว้ แล้วเอาเวลาไปเจอกันได้ยังไง เขาไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงใช่ไหม จอยกล่าวว่าไม่ใช่คนในวงการค่ะ เขาเรียกว่าคนมาเจอกันมันต้องคงมีบุญวาสนาต่อกัน ก็เข้ามาในจังหวะที่ถูกที่ถูกเวลา เริ่มต้นก็ไม่คิดว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ คงจะถูกจริตซึ่งกันและกัน แล้วอะไรในตัวเขาที่ทำให้จอยคบกันมาได้ถึงสิบปี จอยกล่าวว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ทำให้เราเติบโตขึ้นในด้านของความคิดแต่จุดเริ่มต้นจริงๆ เป็นเรื่องของการให้เกียรติและให้ความเคารพกับคุณพ่อคุณแม่ของเรา พอต่อๆมาไม่ว่าเราจะทำอะไร เขาก็จะส่งเสริม สนับสนุน อวยพรกันทุกวัน เขาดูเป็นผู้ใหญ่ที่ตามใจ ที่ผ่านมาไม่เคยผิดใจกันใช่ไหม จอยกล่าวว่าไม่เคยผิดใจกันค่ะ ใช้คำว่าตามใจดีไหม เขาจะมีวิธีบอกเราให้เราเติบโต ให้เรามองโลกในแง่บวก ให้เรารู้จักให้คนอื่นหรือถ้าเราเครียดกับบางเรื่อง เก็บหรือคิดมากเกินไป เขาจะมีวิธีพูด หรือแม้แต่เรื่องการแต่งตัว ผู้หญิงก็อยากจะสวย อยากจะเปิดตรงนั้นตรงนี้ เขาก็ไม่ห้ามนะ ว่าอันนั้นไม่ให้ใส่ อันนี้ไม่ให้ใส่ เขาจะบอกว่าอยากใส่อะไรก็ใส่เถอะ อยากจะให้คนปฏิบัติกับเรายังไงก็ใส่แบบนั้น จอยกับเขาห่างกันเท่าไหร่ จอยกล่าวว่าประมาณหนึ่งรอบ ห่างกันขนาดนี้ เรามีขี้หึงไหม จอยกล่าวว่านิสัยเรามันขี้หวงที่มาเล่นละครให้ เพราะเรามีอารมณ์อ่อนไหวละเอียดอ่อน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็มีทำไมไม่เคยเห็นออกสื่อ ไม่เคยเปิดตัวใช่ไหม จอยตอบกลับว่าก็ไม่ได้ปิดนะ เป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องปกติ ไปทานข้าวก็ทานปกติ ถึงแม้ว่าเราไม่เห็นหน้า แต่เราเห็นแหวนเขา มีแหวนแล้ว อันนี้คือยังไงจอยกล่าวว่าอันนี้บอกตามตรง คือไม่ได้คิดเลยว่ามันเป็นประเด็นอะไรมาก คือแหวนก็ใส่มานานมากแล้ว แล้วก็เคยออกสื่อที่มีหนังสือ รายการมาแซวเรื่องแหวน ขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยสยาม news ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ